สวัสดีค่ะ นักเรียนป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครู krutukta นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะ จากกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ในตอนที่หนึ่งนะคะ มองเห็นวัตถุต่างๆได้อย่างไรในตอนที่หนึ่งนะ ในหน้าที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ นะคะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนกิจกรรมที่เราทำไปก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าทำไมแมวมันถึงมีตาสะท้อนแสงออกมาคะ เรามองเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นปีศาจใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ปีศาจนะคะ แมวเป็นลักษณะยังไง ทำไมดวงตาเนี่ยของแมวเนี่ยทำไมถึงมีแสง ทำไมถึงเรืองแสงได้ มาฟังกันเลยนะคะ
แต่การที่เราเห็นดวงตาของแมวมีแสงสว่างนั้น ก็เพราะมีแสงมากระทบที่ดวงตาของแมวค่ะ โดยในดวงตาของแมวนั้นจะมีเนื้อเยื่อพิเศษที่ช่วยให้แมวสามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้ดี แต่ดวงตาของมนุษย์นั้นจะไม่มีเนื้อเยื่อพิเศษแบบนั้นนะคะ ทำให้ตาของมนุษย์ไม่เรืองแสงเมื่อมีแสงมากระทบดังเช่นตาของแมวค่ะ
อ่ะ ก็เพราะว่าทำไมแมวถึงมี ตาเรืองแสงคะ ก็เพราะว่าแสงเนี่ยมากระทบที่ดวงตาของแมวนะคะ แล้วก็แมวเนี่ยก็มีเนื้อเยื่อพิเศษใช่ไหมคะ ในการทำให้แสงกระทบกับตาเนี่ยเกิดการสะท้อนกลับมาเป็น ลักษณะเรืองแสงแบบนี้นะคะ แต่มนุษย์เราไม่มีนะลูกนะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรม ที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ จำได้ไหมคะ การที่เรานำวัตถุนะคะ กับเทียนเนี่ยไปอยู่ในกล่องนะคะ กล่องที่มืดๆ ให้มันมืดๆนะคะ แล้วเรามาสังเกตกิจกรรมกันนะ อ่า กิจกรรมนี้นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมอะไรคะเด็กๆ เป็นการพยากรณ์หรือว่าการสังเกต การมองเห็นลูกบอลและเทียนไขนะคะ เมื่อเรามองผ่านรู เข้าไปในกล่องนะคะ ก่อนที่เราจะจุดเทียนไขหรือว่าหลังจุดเทียนไขแล้วนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมนะคะ การเตรียมชุดการทดลองนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเจาะรูนะคะ นักเรียนคิดว่าในกล่องนี้จะมืดไหมคะ มืดใช่ไหมคะ เพราะว่าเราปิดหมดเลย เรามีแค่รูเล็กๆนะคะ โดยที่ใช้ดินสอเนี่ยในการจิ้มเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าเขาจะสังเกตเห็นหรือว่าไม่เห็นวัตถุที่อยู่ในกล่อง อ่ะ สังเกตกันเลยนะ นักเรียนดูนะ พี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ จะสังเกตเข้าไปในกล่องเป็นไงมืดไหม มืดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก่อนจุดเทียนไขในกล่องมันก็มืดมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เขาก็บอกว่ามองไม่เห็นนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ผู้ชายก็จะนำไฟนะคะ ไม้ขีดไฟนะคะ จุดไฟแล้วก็เอาไปจุด ให้เกิดเปลวเทียนที่อยู่ในกล่องนะคะ ทีนี้ก็ปิด ปิดฝากล่องค่ะ แล้วจากนั้นก็ให้พี่ผู้หญิงนะคะ มาสังเกตอีก นักเรียนคิดว่าจะมองเห็นวัตถุที่อยู่ในกล่องนั้นไหม มาสังเกตกันนะ ขณะจุดเทียนไขในกล่องเป็นยังไงคะ มองเห็นไหมเอ่ย อ่ามองเห็นใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เป็นลูกบอลนะคะ เมื่อเราจุดเทียนไขแล้วเราจะมองเห็นวัตถุที่อยู่ในกล่องนั้นด้วยนะคะ โดยที่แสงเนี่ยจะ เดินทางมายังตรงไหนคะ แสงจะมีการกระจายแสงเดินทางมายังวัตถุตรงนี้นะคะ จึงทำให้เราเนี่ยเวลาเราส่องไปเนี่ยนะ เราก็จะมองเห็นวัตถุที่ที่เป็นลูกบอลอยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็ยังเห็น เทียนด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นเปลวเทียนนะคะ แล้วก็เห็นด้ามเทียนตรงนี้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ เราก็มาดูสิคะว่าเปลวเทียนเนี่ยมีการเดินทางกระจายแสงของเปลวเทียนเนี่ยออกเป็นยังไง ให้นักเรียนมาฟังกันนะคะ
นะคะว่าแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยจะออกจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางเป็นแนวตรงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาเขียนแผนภาพนะคะ แสดงแนวการเคลื่อนที่ของแสงจากเปลวเทียนไขนะคะ เราก็จะมีลูกศรมากมายเลยนะคะ พุ่งออกจากตัวของเปลวเทียนไขนะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะคือการเดินทางของแสงนะคะ การเดินทางของแสงของเปลวเทียนนะคะ หรือว่าจะเป็นหลอดไฟก็ตามนะคะ เราก็จะเห็นว่าทิศทางการเดินทาง ขอโทษค่ะ ทิศทางการเดินทางของแสงเนี่ยจะเป็นทิศทางแนวตรงแล้วก็ทุกทิศทางเลยนะคะ ที่จริงแล้วนะคะ ลูกศรเนี่ยอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็ให้นักเรียนเห็นภาพนะคะ ว่าแสงมีการกระจายทิศทางในลักษณะแบบนี้นะคะ คือได้คือกระจายแสงออกได้ทุกทิศทางเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแผนภาพนะคะ แผนภาพแสดงการเคลื่อนที่ของแสงที่ทำให้เห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ นี่ค่ะ ทำไมเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยทำไมเราเห็นวัตถุก็เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเปลวเทียนเนี่ยนักเรียนมันมีการกระจายทิศทางนะคะ แสงเนี่ยมาถึงกระจายทิศทางของแสงมาถึงวัตถุที่อยู่ในกล่องนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ในกล่องได้นะคะ อ่ะมาฟังกันอีกครั้งนะคะ
เพราะเมื่อแสงจากเปลวเทียนไขเคลื่อนที่ไปยังลูกบอลหรือตกกระทบลูกบอลแล้ว ต่อมาแสงนั้นก็จะสะท้อนจากลูกบอลเข้าสู่ตาของเราค่ะ จึงทำให้เรามองเห็นลูกบอลได้ และการมองเห็นแท่งเทียนไข ซึ่งก็เป็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงก็เช่นกันนะคะ ก็จะมีแสงจากเปลวเทียนไขเคลื่อนที่ไปยังแท่งเทียนไข แล้วต่อมาแสงก็จะสะท้อนจากแท่งเทียนไขเข้าสู่ตาของเราค่ะ
อ่ะทีนี้นะคะคุณครูขอเปรียบเทียบนะคะกับดวงกับดวงตาของแมวนะคะเห็นไหมคะว่าเมื่อแมวเนี่ยได้รับแสงนะคะอ่าเมื่อแมวได้รับแสงกระทบไปที่ดวงตาของแมวเนี่ยก็จะทำให้แมวเนี่ยเกิดการอ่ามีมีตาเรืองแสงนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยเขามีลักษณะเยื่อตาพิเศษนะคะไม่เหมือนมนุษย์นะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมองภาพออกไหมคะว่าอ่าไฟนะคะหรือว่าเปลวเทียนเนี่ยนักเรียนจะกระทบมายังวัตถุนะคะทำให้เรานะคะนักเรียนสามารถมองเห็นวัตถุในกล่องที่มืดๆนั้นได้เพราะว่าเรามีเปลวเทียนนะคะแต่ถ้าเราไม่มีเปลวเทียนเนี่ยเราจะมองเห็นไหมมองไม่เห็นนะคะนักเรียนไม่ว่าเราจะอยู่ไหนก็ตามแต่แต่ถ้าอยู่ในห้องมืดๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถมองเห็นสิ่งของต่างๆใช่ไหมคะในห้องมืดๆนะคะอ่ะอันนี้นะคะเราก็จะในระดับชั้นป สองเนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการเดินทางของแสงนะคะแล้วก็ทิศทางของแสงเป็นยังไงนะคะอันนี้คือจุดประสงค์ที่คุณครูอยากให้นักเรียนทราบนะคะก็คือทิศทางของแสงเนี่ยจะเป็นทิศทางในแนวตรงแล้วก็เกิดขึ้นได้ทุกทิศทางเลยนะคะแสงมีการเคลื่อนที่เป็นแนวตรงทุกทิศทางจำเอาไว้นะคะต่อไปนะคะนักเรียนเราก็มาสรุปนะคะผลการทำกิจกรรมของเรานะคะในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะมาฟังอีกครั้งหนึ่ง
การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง
นี่นะคะ
แสงจากแหล่งกำเนิดแสงจะเข้าสู่ตาของเราโดยตรงค่ะ ส่วนการมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนั้น ต้องใช้แสงจากแหล่งกำเนิดแสงอื่นนะคะ โดยแสงจากแหล่งกำเนิดแสงจะตกกระทบวัตถุนั้น แล้วสะท้อนเข้าสู่ตาของเรา เราจึงมองเห็นวัตถุนั้นได้ค่ะ
สรุปสั้นๆก็คือเมื่อดวงตาของเราเนี่ยนักเรียนมองไปหาแหล่งกำเนิดแสงนะคะดวงตาของเราเนี่ยมองไปยังแหล่งกำเนิดแสงหรือว่ามองไปที่มีแสงสว่างเนี่ยก็จะทำให้วัตถุนั้นนะคะนักเรียนก็ก็จะทำให้วัตถุนั้นนะคะเข้าสู่ตาโดยตรงเห็นไหมคะแต่ถ้าเปลวเทียนนะคะกระจายหรือว่ากระทบมายังวัตถุนะคะแล้วเราก็มองไปที่วัตถุก็จะทำให้เรามองเห็นวัตถุนะคะเพราะว่ามีแสงสว่างอยู่ในที่มืดๆนั่นเองนะคะถ้าไม่มีวัตถุนี้นะคะนักเรียนถ้าไม่มีวัตถุนี้เราก็มองเห็นรอบกล่องได้เพราะว่าอะไรคะก็เพราะว่ามีแสงสว่างที่อยู่ในกล่องเข้าใจไหมคะแต่ถ้าเรามองมายังวัตถุนะคะเราก็จะมองเห็นวัตถุได้เพราะว่าเปลวเทียนเนี่ยนักเรียนสามารถกระจายแสงเนี่ยมายังวัตถุนะคะทำให้เรามองเห็นได้นะคะจำเอาไว้นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ อ่ะ สิ่งที่เราทำไปแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นการบันทึกผลของการทำกิจกรรม เห็นไหมคะว่าก่อนจุดเทียนเราไม่สามารถมองเห็นอะไรในกล่องนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ขณะจุดเทียนนะคะ ก็ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในกล่องนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ สรุปนะคะ ในสิ่งที่เราวาดลูกศรลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะ ในตอนที่หนึ่งค่ะ การมองเห็นลูกบอลและเทียนไขที่อยู่ในกล่อง ก่อนจุดเทียนและขณะจุดเทียนไขเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ การมองเห็นลูกบอลและเทียนไขที่อยู่ในกล่อง ก่อนจุดเทียนไขและขณะจุดเทียนไขเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร การมองเห็นลูกบอลและเทียนไขที่อยู่ในกล่องก่อนจุดเทียนและขณะจุดเทียนไขได้ผลจุดๆได้ผลยังไงคะ แตกต่างกันนะคะ โดยก่อนจุดเทียนไขจะมองไม่เห็นลูกบอลและเทียนไข ขณะจุดเทียนไขก็จะทำให้เรามองเห็นลูกบอลและเทียนไขนะคะ ข้อที่สองนะคะ แหล่งกำเนิดแสงในกิจกรรมนี้คืออะไรนะคะ แหล่งกำเนิดแสงในกิจกรรมนี้ก็คือ คืออะไรคะ เปลวเทียนไขนั่นเองนะคะ ข้อที่สาม การมองเห็นสิ่งต่างๆได้ต้องมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง การมองเห็นสิ่งต่างๆได้ต้องมี มีอะไรคะ มีตาและก็แหล่งกำเนิดแสงใช่ไหมคะ แสงจากแหล่งกำเนิดแสง ข้อที่สี่ค่ะ เรามองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงได้อย่างไร เรามองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง โดยแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ จะเข้าสู่ตาโดยตรงนะคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ข้อที่ห้านะคะ เรามองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงได้อย่างไร เรามองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง โดยแสงจาก จากอะไรคะ จากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงในการทดลองของเราก็คืออะไรคะ เทียนไขใช่ไหมคะ กระทบอะไรคะ กระทบวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ อันนี้มันสั้นนะคะ นักเรียนบรรทัดนี้มันสั้นคุณครูอนุญาตให้นักเรียนเขียนข้างล่างนะคะ ข้างล่างตรงนี้ได้นะคะ นะ นี่เห็นไหมคะ โดยแสงจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง กระทบวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง เข้าสู่อะไรคะ เข้าสู่ตานะคะ ก็หมายความว่า เรามองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงเนี่ย ได้จากการที่วัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะก็คือเทียนเปลวเทียนเนี่ยนักเรียนกระทบนะคะนำแสงเนี่ยมากระทบที่วัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนั่นก็คือลูกบอลนะคะจึงทำให้เรามองเห็นนะคะนะและสิ่งที่เรามองเห็นก็คือดวงตาของเรานั่นเองใช่ไหม อ่ะ ต่อไปนะคะข้อที่หกค่ะ การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงจะมีมีอะไรคะ จะมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ตาโดยตรงแต่การมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงต้องมีอะไรคะ ต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะเพื่อมากระทบกับวัตถุแล้วเข้าสู่ตานะคะจึงจะทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุในนั้นได้นะคะอ่ะมีนักเรียนไม่เข้าใจไหมคะ มีนักเรียนไม่เข้าใจไหมคะ อ่ะพูดง่ายๆนะคะก็คืออ่ะจากกิจกรรมนี้นะคะนักเรียนจากกิจกรรมนี้เนี่ย จะทำให้เราทราบว่าแสงนะคะนักเรียนแสงเนี่ย แสงจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยนักเรียนจะมากระทบกับวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะแล้วจึงจะเข้าสู่ตาของเราใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามองไปที่ แหล่งกำเนิดแสงนะคะก็จะทำให้เราเห็นนะคะเห็นเปลวเทียนจากแหล่งกำเนิดแสงเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามองไปที่ลูกบอลนะคะนะในขณะที่เราจุดเทียนไขเนี่ย เรามองเห็นลูกบอลได้ก็เพราะว่าอะไรคะเปลวแสงใช่ไหมคะมากระทบ วัตถุนะคะจึงทำให้เรามองเห็นได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็พานักเรียนนะคะมาตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ในตอนที่หนึ่งไปแล้วนะคะวันพรุ่งนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาทำ ตอนที่สองนะคะแล้วก็ตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะตอนที่สอง ด้วยเลยนะ อ่ะคุณครูก็ จะพานักเรียนนะคะมาตอบคำถามในตอนที่สองแล้วก็ทำกิจกรรมในตอนที่สองไปด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่นะคะนักเรียนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ